นิทาน เรื่องราชสีห์กับนายพราน การละครั้งหนึ่งในป่าอันเป็นที่อยู่ของบรรดาสรรพสัตว์ได้มีพรานป่าผู้ขมังธนูคนหนึ่งเข้ามาล่าสัตว์ทำให้สัตว์ทั้งหลายพากันเตลิดหนีด้วยความตกใจกลัว ยกเว้นพญาราชผู้เป็นเจ้าป่าเพียงตัวเดียวเท่านั้นที่ใจกล้าไม่ยอมหนีทำท่าจะกระโจนเข้าต่อสู้กับนายพรานช้าก่อนนายพรานร้องห้ามข้าจะส่งทูตไปเจรจากับเจ้านายพรานยิงลูกศรไปถูกชายโครงราชสีห์ผู้เป็นเจ้าป่ารู้สึกเจ็บปวดส่งเสียงร้องโหยหวนและวิ่งเตลิดเข้าไปในดงไม้ทึบเมื่อหมาจิ้งจอกตัวหนึ่งเห็นเจ้าป่าวิ่งเตลิดหนีมาจึงรีบเข้าไปสอบถาม ข้าเห็นท่านกำลังจะต่อสู้กับนายพรานไม่ใช่หรือแล้วเหตุไฉนจึงหนีมาทำไมไม่ขับไล่ศัตรูของพวกเราออกไปจากป่าเจ้าอย่ามายุซะให้ยากเลยราชสีห์ตอบด้วยความครั่นคร้าม แค่ทูตของมันยังทำให้ข้าต้องเจ็บปวดถึงเพียงนี้แล้วผู้เป็นเจ้านายของทูตจะมีฤทธิ์ขนาดไหน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้โง่เขลาย่อมไม่สามารถพิจารณาแยกแยะได้ว่าสิ่งใดคือเรื่องจริงและสิ่งใดคือกลลวงพุทธภาษิต คนโง่เขลามาประชุมกันแม้ตั้งกว่าพันคนพวกเขาไม่มีปัญญาถึงจะพร่ำคร่ำครวญอยู่ตลอดร้อยปีก็หามีประโยชน์ไม่คนมีปัญญารู้เนื้อความแห่งภาษิตคนเดียวเท่านั้นประเสริฐกว่า